สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า สิพามาแย่ไข่มดแดงเนาะครับไข่มดแดงก็อยู่ในหลังบ้านหลังเฮือนนี่แหละครับคือเฮาอยู่นี่มันบ่หาปลาหาดงมันบ่มีแล้ว นะครับ ก็ตามมาเบิ่งครับว่ามันสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะครับไข่มดแดง ตามเบานิดมาครับผม
ไม่แหละมัน
มันโอ้ยมันก็เข้าใกล้เครื่องแม่ค่ะเครื่องเจ้าเจ้าต้องใส่ผ่านไอพีเออ อ่ะเครื่องนี้คือเข้าได้ซะ เออถ้าเข้าได้แล้ว เขา เขาเขาลงจากเครื่อง เออ
วันนี้เราจะมาแหย่ไข่มดแดงเหมือนเดิม
ถ้าข่อยเป็นโควิดตายเจ้าอยู่โทรหาข่อยเนาะ
เนาะ
เอออ่าเขาได้ระบบเครื่องนั่นนะบาดนี้ อ่ามันไอ้รหัสเนาะ เออ ไอ้เดี๋ยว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  ไอ้ เรื่องจบดีเด้อว่าไอ้ยาไอ้
นะครับมันอยู่ข้างบน เป็นระยะมันเนี่ยมันพุลงโคบๆเลยนะ
เป็นต้องเปลี่ยนน่ะนะ
พุลงโคบโคบ
เออเออเพราะว่าญาติญาติหลง้อ่ะนะญาติหลง
โอ ย โอ้ยมันคุลงโคบโคบเลยยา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 ยมันมาตึกปอง เออ เคาะ
เขาไว้ในครับเขาไว้ใน
เอ้ยอ่ะ
ไอ้เป็นโควิดอยู่โรงพยาบาลซอยบ่ได้เลย มันเดินทางตลอดเลย
ซิบไข่อยู่
อุ้ยเพียบเลยยายเอ้ย โอ้ยไม่มันบ่เป็นตาสะแตก
มันบ่มีไม้เนาะ ไม้แม่บ่มีไม้ปล่อยไม้ต้นเฮาบ่ถึง
โอ้ยยายเอ้ย
ลงมามันก็เก็บขึ้นไม้มันก็เฮ็ดทางไม้เฮาก็แย่
โอ้ยตาย
มันบ่ลงขี้ดิน
บ่เป็นอันนี้ ไม่มันบ่เป็นตา โอ
ไม้ก็โตแม่บ่มีไม้บ่มีไม้
้ย พุ่นอ่ะเป็นเป้งเลยนะพุ่นอ่ะ โอ้ยพุ่นอ่ะ บ่เป็นยายเอ้ย
ทางมันไปทางมันไปเฮ็ดทางใหม่มันลงมาไปเฮาก็
นี่
โอ้ลูคู่โลกโคบโคบ
คุกก็มันก็เก็บขึ้นใหม่ดอก
คุณลูกกับตานี่ละ
คุกมันเหลือกระตา
นะครับวันนี้ก็จะ มีเมนูใหม่ โอ้ยขู่ลูกโคบบัด โอ้ยไม่ตาย งดทั้งงด โอ้ยโอ้ยปั๊ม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  ทางนี้ดูดูเดี๋ยวหน่อย
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
บ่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 
มันจังสิบ่นักมันจะบ่ความเฮีย
มันวันเฮียดอกนี่นี่นี่โอ้ยทางนี้หนุนเด้อ
โอ้ ใกล้บ่
ขอแค่ซ้ำมาไว้แล้วไป
โอ
โอ้้บงเนี่ยบงเนี่ยบงเนี่ยลงน่ะ
เขาบ่แย่เขาบ่แย่เฮือนข่อยเด้อ ข้างหน้าบ้านก็มีโซ่โซ่ท่านแหนมจะข้างแย่ เขาหลักแย่แล้ว
โอ้ยหนาบ้านหมดเหลือแล้วครับคุณนักตดโสดครับดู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 
เอามาเทใส่ตามัน
โอ้ยอายะเลย
ไปได้
อืม
อ่ะยาย เป็นยังไงฝีมือไหม
อืม
โอ้โหพอไหม
เอา ไปแย่ทั้งปุดอีกทาง
พอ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 
ฮะ
นึงเขาสิลักแย่ไป
ให้ทางไหน
ลงไปทางไฮหน้าหัวนี่ห้างเขาเฮ็ดใหม่ๆ แม่เป่งก็ไม่เป่งดอกเอาแม่มันออกสักวันมันอยากใส่นะ
เออ
เพ่งเพ่งฮะเจ๊
เป่งกับเป่ง
เจ๊ยาย
เนี้ยไป
พบยัง
แงนขึ้น
โอ้ยอยู่นี่แค่ไหนอ่ะ เอาไปหลอกขายยายเอ้ย
โอ้ยผมบ่รอเลยเนาะ
สวกดมาอีกทีหนึ่งก่อน
ช่วงพูดบอก
สวตามเออเออ เออบัดนี้จึงเคาะถึงมันบัดนี้เออ้
โอ ยอ่างเนี่ย โอ้โห
คนเลี้ยงไว้เนาะ
อ่างเนี่ยครับ
มึงดันขึ้นไปซอดทอดถึงถูกไหม เออให้มันอยู่ถึงนี่พอดีเอออันนี้มันสิบ่นั่นมันสิอันนั่นอยู่อันนี้น่ะ ไม่เอาไหม
เบิดแล้ว
ยังเออ เออเบิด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 
ห้างที่วันนี้ให้มันจะเอาให้ห้างนี้นะ
ทางในนะเอาลงสะกอนได้มันสิขวบ
อืม ว่าไปห้างนี่ ห้างนี่ห้างนี่
มันสิความเอาเทออกก่อน
มียังอีกอยู่บนของห้างมันน่ะ
มีแต่เขาบ่แย่ดอกทางในน่ะพอ
บ่แม่นห้างนี้ไหมห้างในบางม่วงนี่ไหม ห้างในบางม่วงนี่เป็นอะไร
แง่ได้ก็แง่แล้ว
เจ
นี่
เพราะว่าเขาบ่อยู่เฮือนเนี่ยเขามาลักแง่
นี่ห้างสิ พอพอให้เขาแย่รถพอพอพอ
เป็นไงครับบอกปานค่ะ
เออ
เอาไว้ตัวเป็นใครครับตัวนี้
เขานั่นก็
เอาไปยัง
ผู้ ห้างผู้เขาสิแย่น่ะ ห้างทางในผู้หักแย่ยากอยู่ดอก มันค้างอ่ะ ดาบเลย
ซ้ำนี่ก็ได้ห่อหนึ่งห้าสิบ้บาทของเขาเลย
โอ ย สุดยอด
ห้าสิบบาทของเขาซ้ำหนึ่ง
โอ้ยมันได้หลายร้อยแล้วนี่
เออสองสามร้อยไปเลยค่ะแม่บอกกินมันขายกันนะ
นั่งนี่แล้วมันขับ ฮะ โอ้ยในบนโลก
สิแย่อยู่บ่นี่
แย่เลยเนาะ
โอ้ย
โอ้
โปะคือหัวเลย นี่นี่นี่มาถ่ายตั้งนี้คุณตัวนี้มันจะเห็นชัดสีแล้วสีแล้วพี่มันจะมือบางใบ
มันสองห้างใด
อืมโอ้น่ะ โคลุกโคโค
มันบ่ถือห้างอย่าไปอีกกระตามึงน่ะ
ตอนนั้นยังไงมันเฮียอยู่ เฮียน้ำไม่สั่น
โอ้ยไม่กะสิฮักเลยกะตา
ไม่เล่าโอ้ย
เด้ไม่สั่นตัวน่ะมันถึงอยู่
แม่มึงมึงกับกูนะแม่มึงอย่าบนจากกระตาอะไรกว่านี่
จ้าตัวเฮียลงมือแหละมันเขาตายอยู่
ออกมาแหละเอาเอาไหม เอานั่นเลย
อันนี้ต้องเอาเสียบเข้าไปเอาตาเขาห้างมันน่ะนะนี่นะ
เอาไปตัดเสียงมาบ่ มันบ่ถือ
โหลงยาว
มันก็บ่ได้ไม้มันอ่อน
ๆเด้ไม่ตัวนี้นะ
เออไม่สั่นเข้ามาอยู่ดาบ
พอมันจบแล้ว มันจบแล้วครับ
เอาป้าไว้หาแล้วมันไปเฮ็ดทางใหม่
ไอ้มันขาบกันไปเฮ็ดไหมยายไปแม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะภาพมานี่
ค่อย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยกูละพบ
ไอ้มันห่อไหม
ว่าแล้วนี่ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง อ่ะ
โอเคจบ
เออพอ
โทษเพียบเลยนะครับ
โอ้กำลังเป็นแม่เป้ง
เอามาใส่น้ำนะครับเนาะเอามาใส่น้ำเพื่อจะเอาแม่มันออกเข้าแบบธรรมชาตินะครับเขาบ่ใส่แป้งด้วยครับเด้อใส่แป้งแม่มันสิตายได้กินเท่าเดียวครับ นี่นะครับเป็นวิธีโบราณของเราเลยนะครับเมื่อได้มดแดงมาแล้วเราก็มาใส่น้ำนะครับแล้วก็เอาเศษผ้านะครับทำการวนๆแม่แม่แม่มดแดงตัวมดแดงตัวที่เป็นตัวแม่มันก็จะเข้ามาจับ นะครับพอมาจับแล้วก็ลูดออกพอลูดออกเสร็จแล้วพอเราเอาไปวางไว้ในแดดมันก็จะคืนเป็นตัวขึ้นมาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ไปสร้างลูกแต่ถ้าเราใส่แป้งนี่นะฮะถ้าเราใส่แป้งมันก็จะตายเลยนะครับเพราะว่าเป็นแป้งข้าวเหนียว นี่ครับ
ตามันตามันจะบอด มันเหนียว
มันเหนียวไงครับมันเลยตายแต่ทำอย่างนี้ไม่ตายนะครับเนี่ยไอตัวตัวตัวที่อยู่ในกระต่ายอย่างนี้นะครับ
ไม่ตาย
ไม่ตายอันนี้เราจะเอาไปวางไว้ใส่แดดมันก็จะฟื้นนะครับมันแค่สลบ นะครับนี่คือเป็นวิธีดั้งเดิมนะครับแบบเผาขาเราจริงๆนะครับ นี่ สวยงามนะครับจะไม่แต่มันจะไม่แต่มันจะไม่สวยเหมือนกับไอ้ที่เอาแป้งใส่เนาะ แต่ว่ามันก็ เราทำกินเองเราต้องแบบนี้เลยนะครับ นะครับก็ ผลงานนะครับโอ้ยหมดแดงเมื่อคืนครับเอาไว้แค่นี้ก็ได้ครับโอ้ยมันฟ้าว